ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับป้านิดหวยฮานอยนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมมาพร้อมฮานอยกับลาวพัฒนา วันนี้ป้านำสูตรดีๆมาให้อีกแล้วนะคะ จับคู่ตามตารางเนาะ เราก็พูดกันมาหลายวันละ ว่าสูตรของป้าคือการนำตัวเลขในตารางมาจับเป็นคู่ แล้วก็จับเข้า3ตัวนะคะ ซึ่งวันนี้ป้าก็จับตัวเด่นให้ตามนี้เนาะ ที่เราจะได้เห็นกันก็ประมาณนี้ สูตรของป้าก็ยังเข้าต่อเนื่องเดินดีเนาะ ใครที่ผิดหวังจากรัฐบาลไทยเนาะ เมื่อวานป้าก็ให้ไป 542 รัฐบาลไทย เฉียดไปแต้มเดียวเสียดายจังนะคะ ไว้รอบหน้าค่อยแก้ตัวใหม่นะคะ เอาเจ้าตัวเล็กออกไป ดูสิ เจ้าแมวเหมียวมาแล้ว ออกลูก วันนี้ลมที่บ้านป้าแรงมากเลยค่ะ แรงทั้งคืนเลย สงสัยวันนี้เราจะปังกันเนาะ สำหรับรัฐบาลเวียดนามของเรานะจ๊ะ เมื่อพบกับรัฐบาลเวียดนามแล้วเราก็มาพบกับลาวพัฒนาต่อเลยเนาะ ชุบชุบตบตบตบ ที่จริงมันก็แผ่นเดียวกันแหละ แต่ป้าอยากเปิดทีละรอบเนาะ <laughs> เพื่อความชัดเจน จะได้แบ่งภาคแล้วค่ะ นี่คือรัฐบาลลาว เอาไปลุ้นกันเลย ตัวเลขแค่นี้ ลมพัดกระดาษปลิวเลยนะตอนเนี้ย ต่อไปก็แคปหน้าจอกันเลย ทั้งสอง ทั้งฮานอย ทั้งลาว โดยมีเงาของแมวน้อยของป้า <laughs> เข้ามาด้วย <laughs> โอ้ ลมพัดกับลมพัดดีมาก เอาแคปเลยนะจ๊ะ เราจะได้ปังๆโชคดี ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับป้าด้วยนะคะ ใครเจ็บมาจากรัฐบาลไทย มาเอานอยกับลาวต่อเลย เอ้า เจ้าแปด เจ้าเจ็ดนี่ แมวบ้านป้าเยอะค่ะ ออกไปเนี่ย มุมใหญ่เลย ออกสิลูก ออกก่อน ออกก่อน ให้พวกพี่เขาแคปกันก่อน สวัสดีค่ะ นี่โชคดีแน่ แมวเหมียวมาอยู่ด้วยแต่เช้า โชคดีจ้า